เคยมีอาการแบบนี้กันบ้างไหมคุณผู้หญิงทั้งหลาย เวลาใกล้ประจำเดือนจะมาทีไรหรือช่วงที่เป็นประจำเดือน มักจะปวดศีรษะแบบไมเกรนทุกที สาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง และจะมีวิธีการป้องกันแก้ไขอย่างไร ติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการหมอยามาตอบ อาการปวดศีรษะไมเกรนในช่วงที่มีประจำเดือนหรือใกล้จะเป็นรอบเดือน เกิดขึ้นได้ค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ ซึ่งอาการปวดศีรษะไมเกรนที่เกิดขึ้นนั้นมีสิ่งกระตุ้นจากการเป็นประจำเดือน จากการเก็บรวบรวมข้อมูลได้ถึง 7-14% เลยทีเดียวในคนที่มีอาการปวดศีรษะไมเกรนอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นการเป็นประจำเดือนหรือการมีรอบเดือนนี้เป็นปัจจัยกระตุ้นหนึ่งที่สำคัญนะคะ โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไร แล้วก็เราจะต้องทานยาหรือว่ามีอะไรที่ช่วยป้องกันหรือแก้ไขยังไงได้บ้าง ในคนที่มักจะมีอาการปวดศีรษะก่อนที่จะเป็นประจำเดือน แล้วก็บางคนก็จะมีอาการปวดศีรษะลากยาวไปจนถึงตอนที่มีประจำเดือนด้วยนะคะ สาเหตุเกิดจากการที่ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายนั้นลดลงอย่างรวดเร็วในช่วงก่อนที่จะมีประจำเดือนค่ะ และในคนที่สมองมีความไวต่อฮอร์โมนเอสโตรเจนนั้น ก็เลยจะทำให้เกิดภาวะ estrogen withdrawal ค่ะ ก็เลยทำให้เกิดอาการปวดศีรษะไมเกรนนี้ขึ้น โดยมากก็จะปวดก่อนที่จะมีประจำเดือนประมาณ 2-3 วัน และในบางคนก็อาจจะมีอาการปวดอยู่ได้จนถึงวันที่ 3 ของการมีประจำเดือนเลยนะคะในคนที่อาจจะไม่ได้มีการที่ว่าเป็นประจำเดือน แล้วกระตุ้นทำให้เกิดไมเกรนหรือว่าไม่ได้มีปัจจัยกระตุ้นก็คือประจำเดือนนะคะ ก็คือช่วงที่มีประจำเดือนไม่ได้ปวดไมเกรนบ่อยๆ ถ้าเป็นกลุ่มนี้อาจจะไม่ต้องป้องกันค่ะ ใช้วิธีการแก้ไขเอาก็คือ ถ้ามีอาการปวดก็สามารถที่จะทานยาลดปวดที่ว่าเป็นยาสูตรของไมเกรนนะคะ ก็คือง่ายๆค่ะ ถ้าไม่ได้ปวดเยอะไม่ได้ปวดบ่อย อาจจะเริ่มจากที่การกินพาราเซตามอลก่อนก็ได้ค่ะ หรือบางคนถ้าเคยกินพาราแล้วเอาไม่อยู่อันนี้ก็อาจจะ step ไปที่กลุ่ม NSAIDs นะคะ หรือว่ายาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ยกตัวอย่างเช่น พวก ibuprofen นาพ็อกเซนนะคะ หรือยาอื่นๆที่คนไข้เคยกินแล้วหายค่ะ แต่ว่าถ้ายังปวดรุนแรงอยู่อันนี้ก็สามารถที่จะ step ไปที่กลุ่ม ergotamine หรือกลุ่ม triptan ได้นะคะ รายละเอียดตรงนี้เราทำคลิปไปแล้วนะคะ ลองไปชมในคลิปเดิมได้ค่ะ ส่วนในคนที่มีอาการปวดประจำเดือนในช่วงที่จะมีรอบเดือนบ่อยๆนะคะ ให้เรามา checklist ตามนี้ดูค่ะ แล้วก็จะได้ทราบว่าเป็นกลุ่มที่ต้องทานยาป้องกันที่จะนำเสนอต่อไปนี้หรือไม่ค่ะ ซึ่ง checklist 3 ข้อนี้นะคะ จะเอาไว้สำหรับคนที่จะต้องการทานยาเพื่อดักไมเกรนค่ะ หรือว่ากินยาป้องกันนั่นเองนะคะสำหรับข้อแรกนะคะ ต้องมีอาการปวดศีรษะแบบไมเกรนไม่เกิน 4 วันต่อเดือนค่ะ ข้อ 2 นะคะแทบจะไม่มีอาการปวดศีรษะนอกรอบเดือนเลยค่ะ ก็คือจะมีการปวดศีรษะแบบไมเกรนในช่วงที่ก่อนจะมีประจำเดือนหรือระหว่างที่มีประจำเดือนเท่านั้นค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ สามารถที่จะคาดการณ์ประจำเดือนที่จะมาได้นะคะ หรือที่เรียกว่าประจำเดือนมาค่อนข้างเป๊ะๆนั่นเองค่ะ ถ้าใครมี 3 ข้อนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทานยาป้องกันไมเกรนได้ค่ะ ยาที่ใช้ป้องกันไมเกรนนะคะ ในกลุ่มที่มีสิ่งกระตุ้นคือประจำเดือน ก็คือสามารถทานยา 2 กลุ่มนี้เพื่อป้องกันได้ค่ะ กลุ่มแรกนะคะ นั่นก็คือยากลุ่มต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือที่เรียกว่ายากลุ่ม NSAID นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็น ibuprofen นาพอกเซนหรือบางคนถ้าถูกกับไดโคฟีแนกอันนี้ก็ทานได้นะคะ หรือจะเป็นยากลุ่ม COX-2 หรือว่า NSAID กลุ่มใหม่ก็สามารถที่จะทานได้ค่ะ ถูกกับยาตัวไหนก็กินยาตัวนั้นค่ะ สามารถที่จะทานก่อนที่จะมีประจำเดือน 2-3 วันนะคะ ก็คือกินเช้าเม็ดเย็นเม็ดหลังอาหารนะคะ แล้วก็สามารถทานต่อเนื่องได้ 3-5 วันเลยทีเดียวค่ะ ข้อควรระวังก็คือยาอาจจะมีผลระคายเคืองกับกระเพาะอาหารนะคะ ถ้าใครมีโรคประจำตัวที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารอยู่แล้วนะคะ ถ้าในช่วงที่ไม่กำเริบก็สามารถทานได้ อาจจะทานยาป้องกันกระเพาะกันไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ควรที่จะทานยาหลังอาหารทันทีค่ะ ยาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ นั่นก็คือยากลุ่มทริปแทนค่ะ ซึ่งก็เป็นยาที่จำเพาะเจาะจงกับคนไข้ที่มีอาการปวดศีรษะไมเกรนนะคะ สามารถทานได้แบบเดียวกันกับยากลุ่ม NSAID ค่ะ ก็คือทานก่อนที่จะมีประจำเดือนล่วงหน้า 2-3 วัน แล้วก็ทานต่อเนื่องได้ 3-5 วันค่ะ ผลข้างเคียงของยากลุ่มนี้นะคะ อาจจะกินแล้วมีอาการคลื่นไส้วิงเวียนแล้วก็ใจสั่นได้ค่ะแล้วก็ยานี้นะคะอาจจะต้องระวังเรื่องการติดยาแก้ปวดนะคะ ถ้าทานยาต่อเนื่องกันเกินกว่า 10 วันต่อเดือน ต่อเนื่องไประยะเวลา 3 เดือน ก็จะทำให้เกิดภาวะติดยาได้ค่ะ ดังนั้นต้องคำนึงถึงระยะเวลาที่ทานนะคะ ถ้าทานตามที่แนะนำก็คือก่อนมีประจำเดือน 2-3 วัน แล้วก็ทานต่อเนื่องได้ถึง 3-5 วัน อันนี้จะไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าทานลากยาวไปกว่านั้นอาจจะเกิดภาวะติดยาแก้ปวด และก็อาจจะทำให้ต้องทานยาแก้ปวดกลุ่มนี้อยู่บ่อยๆ หรือว่าถ้าไม่ทานก็อาจจะมีอาการไมเกรนกำเริบได้ค่ะสำหรับยาป้องกันกลุ่มต่อมานะคะ กลุ่มนี้จะเรียกได้ว่าเป็นแร่ธาตุเสริมก็ได้ค่ะ นั่นก็คือแมกนีเซียมนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่ามีการวิจัยนะคะ ในกลุ่มคนที่มีอาการปวดศีรษะแบบไมเกรนบ่อยๆ จะมีระดับแมกนีเซียมในสมองค่อนข้างต่ำค่ะ ดังนั้นการเสริมแมกนีเซียมเข้าไปก็จะช่วยทำให้ป้องกันอาการปวดศีรษะไมเกรนได้ และผลข้างเคียงก็มีค่อนข้างน้อยกว่าการใช้ยากลุ่มที่กล่าวๆมานะคะโดยการทานอาจจะไม่ได้ทานต่อเนื่องติดต่อกันหลายๆเดือนนะคะ โดยวิธีการทานนะคะก็คือทานก่อนที่จะมีประจำเดือนนะคะ 15 วัน แล้วก็หยุดทานหลังจากที่ประจำเดือนมาแล้วค่ะ ในส่วนของคนที่มีประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอนะคะ หรือไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าประจำเดือนจะมาเมื่อไหร่ รวมไปถึงคนที่มีปัจจัยอื่นๆ นอกเหนือจากประจำเดือนที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้ปวดศีรษะไมเกรน อันนี้แนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะคะ เพราะว่าอาจจะได้ใช้ยาป้องกันกลุ่มที่เป็นมาตรฐานนะคะ เช่นพวกยาลดความดัน ยากันชัก หรือว่ายาต้านซึมเศร้าแทนนะคะก็จบไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าในคนที่มีประจำเดือนสม่ำเสมอ แล้วก็สามารถคาดการณ์การมีประจำเดือนล่วงหน้าได้ สามารถใช้ยากลุ่มแก้ปวดนี่แหละ มาใช้เป็นยาป้องกัน แล้วก็ใช้ในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาอย่างอื่น เช่นไม่รู้จะเลือกยาตัวไหนดีให้เหมาะสมกับเรา หรือว่ามีปัญหาผลข้างเคียงจากการใช้ยาต่างๆ หรือไม่สามารถคาดการณ์การมีประจำเดือนได้ หรือมีปัจจัยอื่นๆ กระตุ้นทำให้เกิดไมเกรนได้บ่อยๆ อันนี้แนะนำปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะใช้ยานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะ ถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆ ตอนใหม่ๆของเรานะคะ และท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพ จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะ และท่านใดที่ใช้ LINE สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @บัณฑิตphysio ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ